ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องซีลสุญญากาศนะครับยี่ห้อ Cuisine Craft รุ่น Cv50 นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าวิธีใช้งานเครื่องกันนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยใช้งานยังไงตั้งค่ายังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันได้เลยครับ ครับผมเมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์แล้วนะครับให้กดปุ่ม power นะครับไฟจะติดขึ้นมาบนหน้าจออย่างนี้นะครับเอ่อการปรับกันนะครับก็คือ vacuum level ตรงนี้นะครับผมให้เรากดปุ่ม vacuum level เพื่อปรับความแน่นของการดูดนะครับเมื่อเรากดตัวไฟจะขยับไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้นะครับ minimum คือต่ำสุดนะครับ maximum คือสูงสุดนะครับผม เมื่อเราตั้งแรงดูดได้แล้วนะครับว่าเราต้องการจะดูดแน่นมากน้อยแค่ไหนสำหรับการใช้งานครั้งแรกนะครับเราจะต้องมาตั้ง seal time ก็คือระยะเวลาสำหรับการซีลปากถุงนะครับให้กด set mode หนึ่งครั้งให้ไฟ seal time ติดนะครับตอนนี้หน้าจอขึ้นว่า สามจุดศูนย์ แปลว่าตัวเครื่องจะทำการซีลทั้งหมด สามจุดศูนย์ วินาทีนะครับสามารถกดบวกหรือลบเพื่อปรับได้นะครับจะขึ้นลงทีละ ศูนย์จุดห้า วินะครับเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับจะให้เราเปิดครับฝาออกมานะครับ กดตัว ตัวเขี้ยวล็อกเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วให้เกี่ยวทั้งสองรูให้เรียบร้อยก่อน นะครับแล้วดึง ตัวเขี้ยวล็อกให้ปากถุงตึงอย่างนี้นะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วปากถุงตึงแล้วนะครับให้ทำการปิด เมื่อเราปิดฝาตัวเครื่องจะทำงานเองอัตโนมัตินะครับผมระหว่างเครื่องทำงานจะมีตัวเลขวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อบ่งบอกว่าตัวเครื่องเนี่ย กำลังทำแรงดูดขึ้นมาจนถึงจุดไหนแล้วนะครับ เมื่อไฟสีฟ้าติดจะเริ่มวิ่งขึ้นมาจนถึงคำว่า max นะครับ เมื่อถึง max แล้วเครื่องจะเข้าสู่โหมดการซีลสุญญากาศนะครับผม เมื่อตัวเลขวิ่งมาจนถึง ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ ตัวเครื่องจะเข้าสู่โหมดการซีลนะครับตัวเลขจะวิ่งลง นะครับเมื่อตัวเลขถึงศูนย์ตัวเครื่องจะทำการปล่อยอากาศออก นะครับเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการซีลสุญญากาศนะครับถุงที่เราเตรียมมานะครับ เครื่องซีลแนวตั้งตัวนี้นะครับข้อดีของเขาเลยก็คือ เราสามารถบรรจุของเหลวได้มากกว่าเครื่องซีลแนวนอน กว่าสามเท่าเลยทีเดียวนะครับผม